ช่วง
เสริมความรู้
โอ้โหเสริมความรู้ในตอน
จังหวะซื้อหุ้นไทยหุ้นเทศแล้วหรือยัง
เป็นไง
ตะกี้ที่เราคุยกันก่อนหน้าคุณแพทก็ว่า
เรื่องธี่หยดเนี่ย
ไอ้ แม่ ไม่ใช่ก็จังหวะว่าเอ้ยการซื้อการขายเนี่ยจริงๆก็จังหวะถ้าทางเทคนิคเนี่ยเอาเขาว่า
จังหวะยังไง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็มี Dow Theory มั่งตูดยกขึ้นหัวยกขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปหรือจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
อ่าอ่าอ่า อ่า
RSI ต่ำสุดไปสูงสุดต่ำสุด30 70อะไรก็ว่าไปแม็กดง MACD ขีดเส้นปะลากเส้นโยงตรงนู้นตัดเส้นลุ้งเส้นแวนตรงนี้
อ่ามีพื้นฐาน
อันนี้ก็จะเป็น พื้นฐานก็ดูว่าเอ้ย Price per book เป็นไงดูค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมค่าเฉลี่ยตัวเองเป็นไงกี่เท่า
อ่า
หรือดู PE
แล้ว Contrarian น่ะ Contrarian
อ้าวเนี่ยวันนี้จะมาคุยเรื่อง contrarian
Contrarian นี่ย่อมาจากอะไร
ก็
เหมือนใน
ชาวสวนไง
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรโคแนนบาบาเลียนไหม
ไอ้นั่นไอ้ contra ไงขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา VA select start ได้30ตัวนะ นี่ไม่ทันเลย
เป็นอมตะเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
โอ้ย
contrarian ก็คือทำชาวสวนนะถ้าเรียกกันแบบคนนักลงทุนเรารู้กัน
อ่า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 
ก็เกิดข่าวร้ายเกิดอะไรก็หุ้นลงมาระดับหนึ่งแล้วหรือลงมาต่ำไปแล้วเนี่ยแล้วก็เอ้ยเป็นจังหวะซื้อเพราะมันถูกมัน cheap อะไรเงี้ยนะ
อ่า
ตัวอย่างนี่นักลงทุนระดับโลกเลยนะ
อ่ามีใครบ้าง
โฮเวิร์ดมาร์กเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือเขาก็จะมีอันนึงสอนกระแสอย่างไตร่ตรอง
อืม
แอนโทนีโบตันอันนี้ก็มีหนังสือแปลอยู่ในบ้านเรา
นักร้องนะเนี่ยใช่ไหม
อันนั้นมันไมเคิลโบตัน
มันเป็นญาติกันเหรอ
อาเขยน้องเมียเพื่อนพ่อ
ไม่รู้ได้ไง อะไรไง
เขาก็ออกกองทุนอันนี้ก็มีหนังสือแอนโทนีอะไรนะ Invest Against the Tide อะไรประมาณเนี้ยนะฟังข้างบ้านเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ่าแล้ววอร์เรนบัฟเฟตต์อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ลงทุนเป็นกองทุนเขาเรียกว่า Fidelity Special Situation Fund
กองทุนประตูหลัง
เข้าแล้วก็ป้าปั๊บ
<laughs> Contrarian
ไม่ใช่เอาเกิดเหตุการณ์พิเศษ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นะก็ได้ผลตอบแทน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
เออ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 
วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าเป็น selective contrarian
อื
ก็คือสวนกระแสก็จริงแต่ว่าต้องมานั่งดูก่อนพิจารณาว่ามันเป็นอย่างไร
ม เป็นยังไง
อย่างยกตัวอย่างเนี่ยก็มีของเขาเมื่อประมาณ 1960 ไปซื้อบริษัท
อืมอืม
Amex เนี่ยไอ้บัตรเครดิตเนี่ยนะ Amex เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันมีช่วงไปซื้อตอนซื้อเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็ยังถืออยู่นะ Amex ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ของเขาอยู่ ตอนเขาซื้อนะตอนนั้นมีปัญหา ก็คือคล้ายๆมีบริษัทลูกเนี่ยแล้วไปค้ำประกัน
อืม
ในเรื่องของ ผู้ผลิตน้ำมันสลัด
อืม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 
เขาไปเช็คบอกโอ้ น้ำมันสลัดดีมีผู้ง่ายมีสินทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยไปค้ำได้ไปออกเงินกู้มาอะไรมา
รู้เยอะเลยเนี่ย
ฟังข้างบ้านก็เล่ามาอีกที
เอ อ่ะเข้าใจแล้ว
ปรากฏว่า
บอกว่ายังไง
สุด ไอ้นี่ไม่มีตังจ่ายไอ้คนกู้เนี่ยก็ไปดูหลักทรัพย์ค้ำประกันที่ว่าเป็นน้ำถังน้ำมันสลัดอะไรเงี้ยนะปรากฏเข้าไปมีแต่น้ำเกลือ
อ่า
เป็นน้ำทะเล
อ๋อ เออเออเออ
สุดท้ายก็โอ้โหหุ้นก็ร่วงวืบเลยนะบริษั
อืม
ทลูกนั่นก็พูดง่ายก็ equity ติดลบเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าต้องพอไปค้ำประกันก็ต้องจ่ายแทนถูกไหม
อืมอืม
ราคาหุ้นก็ลงมาครึ่งหนึ่งวอร์เรน บัฟเฟตเขาก็โอ้โหให้ลงมาขนาดนี้แต่ว่า เฮ้ยดูแล้วเนี่ย Amex เนี่ยมีพื้นฐานที่แกร่งตอนนั้นคนอเมริกาก็เริ่มใช้บัตรเครดิตมีการเติบโตอะไรเติบโตอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
contrarian ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือซื้อสวนล่ะ
ซื้อสวน
แต่บอกว่าเฮ้ยเราจะซื้อสวนซื้ออะไรอย่างไรจะซื้อสวนทุเรียนหรือสวนมะม่วง
อืมแล้วมังคุดอ่ะ
กินแล้วเดือดร้อนใน
บ้าทุเรียนนี่ร้อนใน
มันต้องกินคู่กับมะม่วง
มังคุดมัน เอออ่ะต่อ
ให้เย็น ก็มีอีกอันหนึ่งผมก็เอาแบบง่ายๆเลยนะ simple impossible and stupid contrarian เลย
โหแล้วมัน แล้วนี่ยังไงอธิบายหน่อยนะ
คิดไม่ต้องยากนะครับก็คือ
ว่า
ดูตลาดว่าถ้าตลาดปีก่อนหน้าเนี่ย
บวกหรือลบ
บวกหรือลบถ้าลบ
ถ้า ถ้าลบแล้วเป็นไง
ปีนี้ซื้อเลย
อ่าโอเค แล้วมันอย่างนี้มันแม่นแค่ไหนถ้าทำแบบนี้
ถ้านี่ทำย้อนหลังนะ
อ่า
2023 เป็นต้นมาเนี่ยนี่ก็คือ performance ของตลาดนะ1ปีย้อนหลังนะตั้งแต่ธันวา ตุลาปี 2001 นะ มาเรื่อยๆเลย 02 03 จนมาปัจจุบันนี่ตุลา 2023 อาจจะไม่ใช่รอบปฏิทินนะก็เป็นรอบตุลาชนตุลา
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็สตาร์ทเลย2001เนี่ย2001เนี่ยนะฮะตลาดตัวแรกก็ S&P 500 ติดลบไป 13% เพราะงั้นพอปี
อ่า
01 ติดลบเนี่ยปี 02 เราต้องซื้อละ
อ่าอ่า
ปรากฏไอ้หาปี 02 ลงต่ออีก
อ๋อ
ก็แดงถ้าเป็นสีส้มงี้ก็แสดงว่าผิด
ผิดอ่ะด้วยสถิติเนี่ย ปกติถ้าเป็น S&P เนี่ย อ่ามันมีกี่ครั้งยังไงไหนอธิบาย
S&P 500 เนี่ยปีที่ติดลบเนี่ยมีทั้งหมดให้เราเล่นเนี่ย6ครั้ง
อืมอืมอืม
ไอปีแรกเนี่ยเข้าไปก็โดนเลยผิด
อ่า
แต่ปีถัดๆมาเนี่ยนะฮะก็คือปี2002 ติดลบ เราซื้อปี 03 ต้นงวดเราซื้อเลยปิดปี 03 กลายเป็นบวก
อืม
ปี 08 นะแฮมเบอร์เกอร์ปีนั้นติดลบ 38 เราปี 09 ต้นงวดมาเราซื้อเลย บวก 23 ปี
อ่าอ่า
15 ลงไป 0.73 ปี 16 เราซื้อกลายเป็นบวก 9.54 ปี
อืม
118ล่าสุดเนี่ยนะลงไป 6 กว่าปี 19 งวดนั้นเราก็ซื้อเลยบวก 28
แปลว่าถ้าปีไหนลบเนี่ยปีต่อไปซื้อเนี่ยแนวโน้มถูกมากกว่าผิดอ่ะ
โอกาสถูก 83% นี่ตัว
โอ้โหเนี่ย S&P นะ
นี่ S&P
แล้วถ้าเป็นไอ้ตลาดไอ้
NASDAQ หน่อยNASDAQ
NASDAQ
นี่ NASDAQ นี่ก็หลักการเดียวกันก็ติดลบไป 5 ครั้ง เข้าวิน 4 แพ้ 1 โอกาสชนะ
โอ้
80%
ก็แปลว่าถ้าเห็นตลาดปีไหนติดลบปีต่อไปสอยได้เลย
สอยได้เลยอันนี้
โอกาสชนะ 80%
80% สำหรับตลาดอเมริกาอันนี้ก็ทำตลาดอื่นๆให้ดูฮังเสงเวียดนามเซ็ตจีนเนี่ยนะเฮ้ยเฉลี่ยเนี่ยเอาตัวแย่สุดเลยโอกาสชนะน้อยหน่อยก็คือฮังเสง
คนจีนสับขาหลอกเก่ง
ไม่ใช่ละมันมาเจ๊งอีตอน3ปีย้อนหลังเนี่ย
อ๋อ
คือจีนไปสู่ฮ่องกงไปจีนแล้วเหมือนทางการจีนเขาก็ไม่ค่อยแย่แสอะไรเท่าไหร่
อ่า เป็นช่วงไม่ปกติ
ช่วงไม่ปกติอันนี้ติดลบ3มาแต่โดยรวมแล้วก็
เออ
มากกว่า 50% โอกาสชนะ คุณแพทดูตลาดหุ้นไทย
โอ้เซ็ตเรานี่ถ้าปีไหนลบปีต่อไปจะบวกนี่ 100%เลยเหรอี่
เน ยก็ทำย้อนหลังมาเนี่ยนะฮะ01 02เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสเล่นในเกมแบบนี้เนี่ย7ครั้ง ชนะทั้ง7ครั้ง
เฮ้ยน่าลุ้นว่ะไง
ชนะ 100%
เอาอย่างนี้ผมเริ่มสนใจแล้วเพราะปีนี้มันลบมา 16% แล้ว
นี่ไงอันนี้ก็เลยจะบอกว่า แล้วบอกว่าเอ้ยแล้วเฉลี่ยเนี่ยเข้าเนี่ย ชนะเฉลี่ยเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเฉลี่ย 20% นะ
โอ้โหใช้ได้อ่ะ
เข้า 7ครั้งเนี่ยก็มีโอกาส
ผมสนใจอย่างเงี้ยผมจะซื้ออะไรถ้าผมจะเข้าแบบจะเข้าแล้วเนี่ยอยากได้
อยากเข้านะ ก็เอาง่ายๆเนี่ยทุกตลาดเนี่ยลงทุนได้หมดไอ้แต่อย่างหนึ่ง
อืม อืม
สูตรเนี้ยขอให้เล่นเป็นของตลาด ให้เป็น index อย่าเป็นหุ้นรายตัว
ใช้ เพราะหุ้นรายตัวมันไม่แน่
มัน เละเลยก็มีแต่ว่าเป็น
อ๋อโอเคโอเค
index เป็นตลาดเนี่ยมันกระจายความเสี่ยง
คือไอ้ที่แกว่งกลับมามันก็คือ index แกว่งกลับมาโอเค
ถูกต้องถูกที่บอกว่า index ไม่มีวันตายเนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
พอมันเป๋ไปปุ๊บปีถัดมาขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาของปีล่าสุดนี่ก่อนแล้วกัน
อืม
ปีที่แล้ว 2022 นะครับก็คือตั้งแต่ธันวา 21 จนธันวา 22 เนี่ยไอ้โทษทีตุลา 21 จนถึงตุลา 22 เนี่ย เกือบทุกตลาดติดลบหมดยกเว้นตลาดหุ้นไทย
อ่า
แล้วเราไปเล่นดูซิตลาดที่เราทำมาเนี่ย5 6 ตลาดลบไปสัก5มาปีนี้เป็นไง บวก3ลบ
อ่าอ่าอ่า
2 ก็โอกาสชนะก็มากกว่า 50% แล้วตัวที่บวกหนักๆเลยเนี่ยก็ NASDAQ
อืมอืมอืม
เดชบุญสูตรนี้ไม่เข้าตลาดหุ้นไทยปีที่แล้วมันบวกมาปีนี้เลยติดลบเลย
อืม
แต่ปีนี้ติดลบนั่นหมายความว่าไงถ้าเรายังเชื่ออยู่ในลักษณะแบบนี้ contrarian แบบนี้
ก็ปีนี้ต้องซื้อ
ซื้อสวนเลย
ตอนนี้ซื้อได้เลย
ตอนนี้ซื้อได้เลย
อ่าเพื่อไปลุ้นปีหน้าที่เป็นบวก
ถึงบอกว่า เพราะงั้นจะว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมปีหน้ามาเจอกัน
อ่ะมีอะไรให้ผมซื้อได้บ้างคุณปิ๊ก
อ้าวแน่นอนนะครับก็ถ้าสมมุติตลาดหุ้นไทยเอา index ง่ายๆเราก็มี ETF ที่ว่าเป็น BMSCITH ก็ดี
อืมอืมอืม
BSET 100ก็ดีก็ลงทุนได้ก็ล้อไปตามใกล้เคียงกับตัว Set Index นะครับส่วนถ้าเป็นตลาด NASDAQ นะครับตลาดเวียดนามอันนี้แน่นอนก็ต้องไปผ่าน DR นะครับก็ของบัวหลวงเราก็มีถ้า NASDAQ เนี่ยก็ NDX 01นะครับ
อ่า
ตลาดจีนก็ CSI 300 ก็คือ CN 01อันนี้ตลาดหุ้นจีนนะครับ
อืม
เวียดนามก็ E1 VFVN 3001นะครับก็แน่นอนการกระจายความเสี่ยงก็ช่วยทำให้ผลตอบแทนเราดีขึ้นแหละความเสี่ยงลดลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยดูปีนี้แล้วตอนนี้แล้วเนี่ยตลาดที่มันยังลงอยู่ก็มีอยู่3ตลาด ฮั่งเส็ง1ละฮั่งเส็งนี่ติดลบมา4ปีติดแล้วนะ
อ่า เซ็ต
SET SET เนี่ยมีติดลบปีนี้ 16% นะครับ SSEC ก็คือตลาดหุ้นจีนติดลบมาแล้ว 2 ปีติดนะครับ ปีนี้ติดลบไปแล้ว 2% กว่าๆเพราะงั้น ก็ลุ้นเอาละกัน
อ่าอันนี้ก็
นี่ก็มี
list มาให้ดูว่ามี
list มาให้ดูว่าจะไปตลาดไหนอะไรอย่างไร
ชอบตลาดไหนเลือกตลาดนั้นได้นะ
เลือกได้เลยก็ผ่าน DR ก็ได้ จะเป็น ETF ก็ของไทยก็ BMSCI TH BSET 100แต่ถ้าจะไปต่างประเทศ DR เคาะในกระดานเคาะในตลาดได้เลยหรือใครอยากจะไปให้กว้างๆกันนั้น
ครับ
บอกมี ETF อะไรโดยตรงไหมก็มีบัวหลวงแล้วก็อันนี้แต่อันนี้ต้องซื้อผ่านกองทุนรวม
อ่าอ่า
นะครับก็ไอ้ NASDAQ ก็มี BCAP USND 100 S&P 500 ก็มี Nikkei ก็มีฮั่งเส็งอะไรต่างๆ ตลาดต่างๆ นานาก็มี เพราะงั้นเนี่ย ผมว่ามันดูเหมือนแบบไม่ค่อยได้เรื่องอะนะ บอก
อ่าอ่า
แบบไม่นั่ง valuation ไม่ได้ดูเครื่องไม้เครื่องมือ ดูแค่ปีที่แล้วเนี่ย ติดลบ ถ้าติดลบแล้วสังเกตติดลบเนี่ยยิ่งหนักยิ่งดี
อืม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 
ปีถัดไปอย่างน้อยๆเนี่ย ปีถัดไปเนี่ย ถ้าปีถัดมายังลบอีก ถือปีอีกต่อไปอีก
เดี๋ยวมันก็ต้องบวก
เดี๋ยวมันก็ต้องบวก
เออเออ
ฉลาดไหม
ฉลาดฉลาดดีดี
นะครับ อันนี้ก็เป็น คิดแบบภาววิทย์ในช่วงเสริมความรู้นะ อันนี้อยากจะให้ดูนิดนึง
อ่า
ผมอยากจะให้ดูจริงๆเลยเนี่ย ดูตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันแทบจะ มัน 100% เลยคุณแพท
อ่าคือน่าลุ้นมากกันเถอะ
น่าลุ้นน่าลุ้นเพราะปีนี้ลงแล้วเนี่ยปีหน้า
โอเคโอเค อ่าถ้าไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อ B เซ็ต100อ่ะ
B SET 100อ่ะง่ายๆนะ
หรือถ้าชอบตัวเล็กก็ BMSCG อ่า
MS BMSCG ผมว่าจริงๆก็ได้หมดนะ แต่ยังไม่ได้ทดสอบกับตัวเล็กนะ อันนี้ใช้ตลาดใช้เด็กเซ็ตมาทดสอบ
อ่าโอเคครับ
โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ กับรายการคิดแบบภาววิทย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พรุ่งนี้ก็ย้ำกันนิดนึง
รายการใหม่
รายการใหม่ Stock Now 2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะ มาเจอกัน
มีเรามี Research นะครับ มาคุยกันนะครับ แล้วก็เสาร์นี้ Stock Master โอ้อีเวนต์เยอะเหลือเกินนะ บริษัทเราเนี่ย เอาวันนี้ขอลาไปก่อนทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับผม
แม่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 
โอ้ย หลายทิวนะนาย
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเรา และค้นหาคำว่า Bualuang Sec ที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ